Fat Bob สองพันยี่สิบเอ็ดครับผมคันนี้เปลี่ยนปลายท่อกันล้มใส่หัวเทียนสามอย่างนะครับ จัดไปครับฟังเสียงเลย นุ่มๆนะ เบิ้ลเบิ้ลก็ดังนะครับตอนแรกคิดว่ามันไม่ดัง เอาให้บอยลองเบิ้ลให้นะครับ เอารอบสักสามพันนะพี่ พอไม่เบิ้ลก็ไม่ได้ดังมากอะ แต่ก็ แต่ก็รู้ว่าเป็นเครื่องใหญ่อยู่นะ เรียบๆครับ รอขึ้นแฮนด์หน่อยน่าจะสวยจบเลยเสาด้วยครับ Fat Bob สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ รถไม่มีต้องรอยาวๆเลย ฝากด้วยครับ